จังหวัดเชียงรายนะครับ ปีนี้นะครับที่เสนอเข้าไปทั้งหมดอยู่ประมาณ สามพัน ล้าน นะครับซึ่งถ้าเกิดทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับทำปีนี้ปีเดียวนะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน แล้วท่านจะไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ ก็ผมก็จะมาพูดเมื่อกี้นะครับท่านฟังทั้งหมดแล้วว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวท่านจะรู้นะครับ อันนี้คือทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ ขออนุญาตนะครับ แนะนำท่านนายกผมนิดนึงนะครับท่านนายกผมนะครับท่านนายกจตุรงค์ชื่นตานะครับสำหรับผมก็กรบุรวัฒน์นะครับ ผมเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับที่อบตหนอง ในส่วนนะครับการทำธนาคารน้ำถ้าเกิดจะประสบสำเร็จนะครับมันจะมีบุคคลสำคัญอยู่ทั้งหมดสามคน นะครับในส่วนของท้องถิ่นนะครับคนแรกคือท่านนายกครับ คนที่สองคือท่านผอ.กองช่าง นะครับคนที่สามคือท่านปลัด นะครับสามคนนี้นะครับถ้าเกิดให้ตัดออกหนึ่งท่านนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จคือตัดใครครับตัดท่านคิดว่าใครครับ ท่านปลัดนะครับท่านปลัดจะสำคัญน้อยลงมาหน่อยเพราะว่าท่านปลัดก็จะเป็นคนเชื่อมทั้งหมด นะครับ แล้วถ้าเกิดงานนี้นะครับจะล้มเหลวทั้งหมดนะครับขึ้นอยู่กับบุคคลสองคนครับ คือท่านนายกกับท่านผอ.กองช่าง เพราะการขุดลอกทั้งหมดนะครับที่เราขุดมาทั้งหมดเนี่ย ทางผอ.กองช่างและทางท่านนายก และผู้รับเหมาจะมีปัญหาอยู่อย่างเดียว ก็คือขุดพอไปเจอหินปุ๊บจะหยุดแล้วก็ขอขยายเพราะเนื่องจากว่าแบบนะครับ แบบที่ออกแบบขุดลอกทั้งหมดมันจะมีบอกว่ากว้างสามเมตรกว้างห้าสิบเมตรยาวเก้าสิบเมตรนะครับลึกสี่เมตรหรือปริมาณดินขุดไม่น้อยกว่า ห้าพัน พอขุดไปเจอนะครับหินนะครับเราก็จะ ขอขยายเอาปริมาณ ซึ่งเป็นเป็นไปตามมาตรฐานของแบบนะครับนี่คือในส่วนของที่ที่ท่านมาวันนี้น่าจะประกอบไปด้วยที่ผมว่า และโครงการนี้นะครับท่านจะไม่ได้รับการ มีความขัดแย้งขึ้นในท้องถิ่นของท่านก็ท่านจะต้องมีท้องถิ่นท้องที่นะครับมาดูแล เพราะการทำธนาคารน้ำใต้ดินไม่เหมือนการทำถนนนะครับ ถนนเนี่ยไม่เกินสี่สิบห้าวันท่านจะเห็นเป็นสายเลย แต่ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับท่านต้องใช้เวลาอย่างน้อยสุดนะครับที่ตำบลหนองหมีผมเริ่มทำวันที่ผมเริ่มทำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ประสบความสำเร็จน้ำผุดวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับใช้เวลา สี่เดือน แต่ในช่วงของสี่เดือนเนี่ยท่านมุดลงไปดูไหม ไม่มีใครมุดลงไปดูได้ครับในธนาคารน้ำใต้ดินอาจารย์ถึงเน้นเมื่อกี้ว่าท่านต้องตรวจคือทำธนาคารน้ำใต้ดินก็เหมือนการขุดลอกแต่ว่าขุดลอกในลักษณะพิเศษ นะครับลักษณะพิเศษเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ท่านดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากท่านทำท่านต้องมีข้อมูลนะครับธนาคารน้ำใต้ดินจะมีข้อมูลที่สำคัญอยู่สององค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งคือปริมาณน้ำซึ่งเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าให้ท่านไป เก็บระดับน้ำบาดาล ของท่านก่อนดำเนินการ สองก็คือคุณภาพน้ำที่เติมลงไป ว่ามีคุณภาพดีไหมเหมือนเท่าเดิมหรือไม่ นะครับ นี่คือส่วนที่ท่านจะต้องไปเก็บข้อมูลเพราะวัตถุประสงค์น่าจะมีอยู่สองข้อนะครับ โครงการนี้นะครับ เกิดขึ้นที่ภาคเหนือนะครับ ที่เชียงดาวนะครับ นี่คือผู้กำเนิดนะครับ เมื่อกี้ผมเป็นลูกศิษย์นะผมเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์โกวิทที่พูดเมื่อกี้นะครับ ท่านเคยเห็นบาลายตรงนี้ไหมครับ นี่คือธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือทฤษฎีที่นำมาใช้ในธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็คือ